น่าจะหมดทางแล้วมั้งเธอ
เขาไม่มีเพื่อนสนิทไม่มีอะไรเลยเนาะใช่ไหมคนเขามาทำ
ใช่อุ ถ้าเพื่อนสนิทเขามีเขาคงจะไปหมดแล้วไง
ถึง ถึงมีแม่ตุ๊กก็คงอาจจะไม่รู้จัก
เปล่าประโยชน์ใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะรุ่นเพราะรุ่นเพราะรุ่นเขาทั้งหมดมัน
แต่อยู่บ้านใหญ่ อยู่บ้านใหญ่เขาก็เลยยกเลย
ล้มหายตายจากไปเท่าที่รู้จักนะล้มหายตายจากไปหมดแล้วรุ่นที่เคย
เราเรา
เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เราไปให้ทนายไปค้นน่ะเขาอยู่เรือนจำอยู่ที่บ้านใหญ่
ไปอยู่ด้วยกันที่เนี่ยนะ อืม
ใช่ใช่ตอน
ใช่
เพราะเราต้องเดินเรื่องน้อง
ใช่ตอนนั้นที่เดินเรื่อง
อ๋อ
จีน
น้องจีนอ่ะ
อืม
ไปค้นหา
ทนายเป็นคน
ต้องให้ทนายไปค้น
เขาก็รู้อีกทีว่าเขาอยู่ในบ้านใหญ่แล้ว
อืม
แม่จ่ายปีไหนจ๊ะที่ให้ทนายไปเรือนจำ
ตั้งแต่ผมได้น้องจีนมาผมให้เขาเดินเรื่องมาตลอด
ได้น้องจีนใหม่ๆเลย
สี่หนึ่งสี่สองอ่า
เดินเรื่องตลอด ปั๊ม
ให้ให้ทนายเดินเรื่องมาตลอดเลยจนเรื่องมาค้างเติ่งอยู่ที่ศาลนานมาก
ที่ศาลนานมากเพราะเราต้องไปขึ้นศาลด้วยถ้าได้น้องจีนมานี่ต้องขึ้นศาลด้วยนะคะ
ใช่
ขึ้นศาลต้องให้ศาลตัดสินว่าเรา
เขาเลย
สมควรไหม
มีสมควรได้รับน้องจีนมาเลี้ยงไหมต้องขึ้นศาลด้วยนะคะ
ได้ต้องต้องเขาเขาจะดูเราว่าเรามีอาชีพอะไรต่ออะไร
อ่าฮะ
อืมว่ารับผิดชอบได้ไหม
ใช่ครับว่ารับผิดชอบเด็กได้ไหมมีนิสัยแบบไหนมีอะไรยังไงเข้ามาสอบประวัติ
เอองั้นไทำลายก็ตรงแหละ
ใช่
ผมหมด
คือตอนนี้เราจับต้นชนปลายในอดีตได้แล้ว
หายไปเลย ถูกละอืม
อ่าแต่ปัจจุบัน
มันมาค้าง
เรามาถูกละ
นี่แหละ
มันมาค้างอยู่ตรงเนี้ย
จะไปทางไหนต่อ
มันมา
ไปไปไหนต่อไม่มีใครตอบได้
เออ
ใช่ใช่
มันมาค้างว่าอยู่บ้านใหญ่แล้วไปไหนต่อ
ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยตรงนี้แหละ
ใช่
อืม
ตรงนี้แหละ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้